ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีสิงห์จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์ไปสถิตอยู่ในภพไหนเดือน ไปสถิตอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับ ก็จะเป็นการบอกว่าเราจะเจออะไรในช่วงของเดือนนี้ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงเนี่ยด้วยวันเดือนปี เวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยท่านก็จะรู้ว่าท่านเนี่ยนะครับมีดาวอะไรตั้งรับนะ ถ้าดาวพระอาทิตย์ไปสัมพันธ์ดีคุณก็เฮง นะครับ ถ้าดาวพระอาทิตย์ไปสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยก็จะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับนะนะอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับชาวราศีสิงห์นะครับนะในช่วงของเดือนนี้นะครับ ดาวพระอาทิตย์ในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้านะครับ อยู่ในราศีเมถุน นะหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยนะครับจะเป็นการบ่งบอกถึงความโชคดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคุณจะทำอะไรยังไงเนี่ยช่วงหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะโชคดีนะครับ บางคนก็คิดริเริ่มนะครับที่จะนะครับทำ รายได้สองรายได้สามมีการเรียนรู้ทักษะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทองนะครับคุณจะโชคดีนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะครับอยากจะทำอะไรยังไงที่เกี่ยวกับในเรื่องของ นะครับโอกาสนะในเรื่องของการหาราบผลในลักษณะต่างๆนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นจังหวะที่ดวงดาวเนี่ยให้คุณสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะฮะสถิตอยู่ในราศีเมถุนนะครับหนึ่งถึงห้าเนี่ยจะเป็นเทวีฤกษ์นะครับคุณจะติดต่อหรือประสานงานหรือทำอะไรนะครับมันจะสะดวกสบายนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วตั้งแต่วันที่หกไปจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับเราจะเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์แล้วการที่เราเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องตัดสินใจให้ดีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจดีเนี่ยนะครับก็จะเกิดเรื่องดีๆกับคุณได้นะแต่ถ้าเกิดตัดสินใจผิดพลาดก็อาจจะเกิดเรื่องยุ่งๆได้เหมือนกันนะครับนะจุดที่ให้คุณนะครับเป็นจังหวะที่โชคดีนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่สองจนถึงวันที่ห้านะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับจะเข้านวางปูเอกณวางคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับจะทำอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของราบผลโอกาสความโชคดีเนี่ยนะครับในช่วงวันที่สองถึงวันที่ห้าเนี่ยนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับส่วนวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบสองถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเพราะว่าดาวของเราเนี่ยอ่อนแรงนะครับเข้าณวางพิษนะครับช่วงนั้นไม่ค่อยดีนะก็ให้เรามาระวังไว้หน่อยนะครับนะเอาละหลังจากนั้นก็หมดโปรแล้วนะครับนะตัวเราเองก็จะไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา หกนาที ตนุก็คือตัวเราวิ่งเข้าอยู่ในเรือนวินาศแปลว่าตัวเราวิ่งเข้าอยู่ในจุดความเสียหายนั่นหมายถึงว่าช่วงนี้นะครับพยายามอย่ามีศัตรูนะครับอย่าไป มีปัญหาใครนะครับถ้าเกิดเดินเจอโจทย์หรืออะไรเงี้ยก็เดินเลี่ยงๆหน่อยนะครับเลี่ยงๆหนีๆก่อนนะจะเป็นการดีมากกว่านะครับแล้วก็พยายามอย่าประชดชีวิตนะครับแล้วก็ เวลาดาวเข้าวินาศเนี่ยมักจะมีในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจนะครับเลยส่งผลให้บางครั้งเราอาจจะปลีกวิเวกนะครับไปอยู่คนเดียวนะแต่ที่ น่าห่วงที่สุดในเรื่องของการตัดสินใจนะครับเพราะว่าการที่ตนุเข้าวินาศเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยเสียหายในลักษณะต่างๆได้นะครับอันนี้อยากจะให้ระมัดระวังไว้มากๆเลยนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับสิบหกถึงสิบเก้าเนี่ยอันนี้น่าห่วงนะครับเพราะว่าเป็นฤกษ์การตัดสินใจนะครับอาจจะทำอะไรนะครับที่อาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบนะฮะไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยเข้าราชาฤกษ์อันนี้ก็จะเสียหายเพราะความตามใจตัวเองนะหรือหน้าใหญ่ในตัวนี้ให้ระมัดระวังไว้นะครับและจุดที่สำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆจะเป็นในช่วงของวันที่สามสิบถึงสามสิบเอ็ดนะเราจะเข้านวางปูเองช่วงนั้นเนี่ยเหมาะที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวต่อไปนะครับก็คือดาวพระอังคารนะดาวพระอังคารนะครับถือว่าเป็นหัวใจมากๆเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับถ้าดาวพระอังคารเดินดีนะครับก็จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์ประสบผลสำเร็จเพราะท่านเป็นเจ้าเรือนพันธุนะครับ ในราศีพิจิกเนี่ยคำว่าพันธุแปลว่าการก่อร่างสร้างตัวหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะอันนี้แปลว่าในราศีเมษเนาะเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับหนึ่งถึงสิบสองนี่ก็ถือว่าดีดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นเกษตราธิบดีช่วงนี้คุณจะทำอะไรมีโครงการมีโปรเจกต์หรือจะทำอะไรเนี่ยนะครับเหมือนสวรรค์ช่วยเลยนะครับเทวดาเปิดทางทำอะไรในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็นะครับอาจจะทำธุรกิจธุรกรรมอาจจะขอความอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไปขอเงินเดือนเพิ่มหรืออาจจะของานหรือจะขออะไรก็มีโอกาสสำเร็จมากๆเลยนะครับซึ่งดาวอังคารเป็นดาวขยันนั่นหมายถึงว่าคุณก็ต้องเข้าหานะไม่ใช่ว่าดาวเดินดีแล้วคุณก็นะครับไม่สนใจนะครับคุณต้องเข้าหาคุณต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะอยากจะขอโอกาสเรื่องอะไรคุณเข้าไปเลยนะครับในช่วงนี้ หนึ่งถึงสิบสอง เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับที่จะโปรโมตตัวเองทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จนะครับเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุนะครับคำว่าพันธุเนี่ยแปลว่าก่อร่างสร้างตัวพันธุไปอยู่ในเรือนของสุภะก็แสดงว่าเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวได้สำเร็จ นะเป็นช่วงที่คุณได้รับการยอมรับจากที่ทำงานเป็นช่วงที่ สามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆที่มันมีปัญหาได้หมดนะครับเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นจังหวะที่ดีนะก็ถือว่าโอเคนะครับบางคนเนี่ยเจออยากจะซื้อบ้านหรืออยากจะซื้อรถนะครับก็เจอบ้านที่ถูกใจบางทีหามานานไม่เจอนะครับก็มาเจอในช่วงนี้นะครับช่วงหนึ่งถึงสิบสองนะเพราะคำว่าพันธุไป ไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยบางคนก็โดดเด่นในเรื่องของการศึกษานะครับมีดำริอยากจะเรียนต่อนะครับในวิชาชีพที่มันสูงขึ้นนะปริญญาโทปริญญาเอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะถ้าไม่ติดขัดอะไรก็สามารถสำเร็จได้นะครับดาวพระอังคารนะครับที่สถิตอยู่ในราศีเมษนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งนะ จนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยเราจะเข้าฤกษ์มหัทธโนแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับฤกษ์เศรษฐีใหญ่เนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะเวลาเราเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงก็ต้องคุยเรื่องผลประโยชน์กันก่อนว่าเออคุณได้อะไรผมได้อะไรนะมันจะสำเร็จได้ง่ายนะครับในช่วงของวันที่แปดจนถึงวันที่สิบสองเนี่ยเราจะเข้าโจโรฤกษ์นะครับอันนี้เป็นฤกษ์วางแผนจะเข้าหาใครหรือจะทำอะไรต้องมีการวางแผนมีการวางแผนล่วงหน้าถึงจะสำเร็จนะครับจุดที่ให้คุณนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่สามจนถึงวันที่เจ็ดนะฮะเราจะเข้านวางปลูกเอกช่วงนั้นนะครับเหมาะนะครับที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอความอนุเคราะห์ใครอะไรยังไงมีโอกาสที่จะสำเร็จในช่วงนั้นนะครับนะก็ยินดีด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะยกย้ายราศีนะครับไปอยู่ในราศีพฤษภอันนี้ก็ไม่ได้เสียหายนะอันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเราเรียกว่าภพกรรมะแปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตและที่สำคัญได้เกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าปัสสาวะองค์เกณฑ์นะเขาเรียกเป็นเกณฑ์สัตว์ใหญ่เกณฑ์สัตว์ใหญ่จะมีราศีสิงห์ราศีเมษและก็ราศีพฤษภนะครับที่เป็นสัตว์ใหญ่ นะครับถ้ามีดาวพระอังคารอยู่ในภพที่สิบหรือเรียกว่าภพกรรมะเนี่ยจะทำให้คุณเองเนี่ยโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับวิถีชีวิตทำอะไรยังไงช่วงนั้นมีโอกาสสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับแค่ภพเรือนก็กินขาดแล้วครับนะสุภกรรมละ ทำอะไรก็สำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับจะขอเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือย้ายงานย้ายแผนกย้ายกลับบ้านอะไรเนี่ยช่วงนี้ดำเนินการช่วงนี้คุณมีโอกาสสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งก็ดีนะครับพันธุนะครับไปอยู่ในเรื่องของกรรมะช่วงนี้จะหยิบจะจับจะทำอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับมันจะราบรื่นนะครับมันจะสะดวกโยธินนะครับทำอะไรยังไงมันก็ มันจะง่ายกว่าที่เราคิดนะครับบางทีเนี่ยคุณทำอะไรไปก่อนหน้านั้นมันอาจจะติดติดขัดขัดนะครับแต่ว่าช่วงตอนที่ดาวพระอังคารเข้าไปในราศีพฤษภเนี่ย นะครับ ได้เกณฑ์พิเศษอย่างเงี้ยนะครับเลยส่งผลให้ชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นเรื่องงานแล้วก็จะไม่ขาดคนช่วยเหลือนะครับในวิถีชีวิตนะครับอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับดาวพระอังคารนะครับที่สถิตนะฮะอยู่ในราศีพฤษภยกย้ายไปในวันที่สิบสามนะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีหนึ่งสามนาทีนะครับสิบสามถึงยี่สิบหกวางแผนหน่อยนะครับเพราะเป็นฤกษ์โจโรนะครับเป็นฤกษ์วางแผนเป็นฤกษ์ฉลาดนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงสิ้นเดือนนะครับเสวยฤกษ์ดีและเขาเรียกว่าภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับซึ่งเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับนะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าโอเคเลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาวนะครับพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวหัวใจเหมือนกันนะครับนะเพราะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยปรารถนาอยู่แล้วเราจะเรียกว่าภพกดุมพระนะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองนะครับกระแสเงินสดนะอ่าอันนี้ก็ถือว่าโอเค อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพนะครับลาภผลนะหรือภพแห่งความโชคดีอ่านะครับออกดอกออกผลนะอันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับดาวพระพุธเนี่ยอยู่ในมุมอับนะเรื่องของการเงินการทองมีปัญหานะครับเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตอยู่ในเรือนของวินาศมีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยนะครับนะ ทั้งตัวเองทั้งจากคนอื่นนะแต่ทีเนี้ยจะเป็นเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมเนี่ยคุณมีดาวอะไรตั้งรับนะคุณก็จะเสียเรื่องนั้นแหละนะครับแต่ว่าความหนักเบาก็ต้องอยู่ที่ว่าทักษะเป็นอะไรอ่าถ้าถ้าเกิดทักษะเป็นการกินีอันนี้ก็ยิ่งหนักเลยนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็เบานะแต่ที่แน่ๆครับการเงินเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศต้องมีการวางแผนเรื่องของการเงินการทองจะหยิบจะจ่ายจะใช้นะควรที่จะตั้งงบไว้ให้ชัดเจนเลยนะว่าเดือนนี้จะใช้เรื่องอะไรยังไงเอาให้ชัดเจนเลยเพราะพิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะรามปามนะครับมันก็จะส่งผลให้เงินทองของคุณน่ะมีปัญหาหนักๆเลยนะครับนะเพราะดาวพระพุธไปอยู่ในภพเสียเสียแล้วนะครับก็ ก็ประมาณเดือนนึงนะให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอีกภพเรือนนึงนะครับลาภะไปอยู่ในเรือนของวินาศคำว่าลาภะแปลว่าความโชคดีเนาะ ความโชคดีอยู่ในเรือนวินาศก็แสดงว่ามีคนปล้นความโชคดีของคุณไปนะมันก็เลยส่งผลให้คุณเองเนี่ยรักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับพิฉะนั้นแล้วนะครับอย่าให้ใครยืมเงินนะครับในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับหรืออย่าไปอุปถัมภ์ค้ำจุนหรืออย่าไปช่วยเหลือคนจนเกินตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราช่วยแล้วเราไม่ได้ลำบากเดือดร้อนอันนี้ช่วยได้การช่วยเหลือคนถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าช่วยแล้วตัวเองลำบากอันนี้ไม่ควรนะครับไม่ควรเลยนะครับนะแล้วทีเนี้ยมันถึงตัวด้วยนะครับเพราะว่าตนุเราก็อยู่เรือนวินาศเนาะแล้วไปกลุ่มกับดาวพุธด้วยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็นะครับเรื่องของการเงินกับตัวเองนะครับระมัดระวังหน่อยในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวพระพุธนะครับที่สถิตอยู่ในราศีกรกฎหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเข้าราชาฤกษ์นะครับก็ส่วนใหญ่จะเสียเพราะนะครับหน้าใหญ่ในโตระมัดระวังหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงของวันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับเสวยสมโนฤกษ์อันนี้ดีหน่อยเขาเรียกว่าฤกษ์นิ่งๆฤกษ์นักบวชนะอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ดาวพุธเริ่มเดินถอยหลังนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เลยจนถึงสิ้นเดือนนะครับการเดินถอยหลังเนี่ยส่งผลให้เรื่องของการ เอ่อเอกสารสัญญานะครับหรือการสื่อสารเนี่ยมันทำให้เกิดการล่าช้าก็ถ้าล่าช้าก็อย่าไปหัวร้อนนะครับถ้าหัวร้อนเดี๋ยวมันจะเสียงานใหญ่ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับแล้วเรื่องเอกสารสัญญาเนี่ยต้องพิจารณาอย่างน้อยนะครับ สามสี่ ครั้งเนี่ยเอาให้ชัวร์นะครับพี่อย่างนั้นแล้วมีเกณฑ์ที่จะยุ่งยุ่งวุ่นได้นะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่หกถึงวันที่เจ็ดนะครับเข้านวางปุเอกนะครับสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นะครับแต่จุดที่ไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเลยมีเกณฑ์ที่จะทำให้เราพลาดท่านะครับเสียทีได้ง่ายนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่สิบสี่จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนั้นเราจะเข้านวางพิษนะนะครับแล้วระวางพิษแบบพิษสุนัขเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการแย่งชิงนะครับหรือขัดแย้งนั่นแหละให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องนะครับผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะเนาะมรณะเนี่ยแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะไม่ได้ดังใจเออนะครับ เอาละนะครับปุตตะไปไหนก็ปรากฏว่าปุตตะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานเราจะเรียกว่ากัมมะแล้วก็ไปกุมกระดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จแสดงว่าชาวราศีสิงห์เป็นช่วงหรือเป็นปีที่คุณมีไอเดียจินตนาการดีมากนะครับและเป็นคนที่สรรสร้างนะครับนวัตกรรมอะไร ใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการงานคุณจะเป็นครีเอทีฟนะครับจะเป็นคนที่คอยสร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นข้อดีเลยและดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในภพที่สิบของชาวปัสสาวะเกณฑ์นะครับนะก็คือชาวราศีสิงห์นะถ้ามีดาวพฤหัสจะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับมีทั้งอังคารองค์เกณฑ์มีทั้งพฤหัสองค์เกณฑ์เรื่องงานไม่ต้องห่วงสำหรับชาวราศีสิงห์ถ้าคุณเป็นคนนะครับใส่ใจนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็บทบาทหน้าที่ของคุณเนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับแบบขาดไม่ได้เป็นคีย์แมนเลยนะครับนะก็เรื่องงานนี่ต้องยกให้ชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้เลยนะครับแบบปังปุริเยเปปุริยังแบบสุดๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดบังเอิญเสียเหลือเกินคุณมีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นการกินีจรอาราศี <laughs> ทีนี้งานงอกแล้วนะนะครับเพราะคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของนะครับ การงานมรณะไปอยู่ในเรือนของการงานนั่นหมายถึงว่าอ่ะทำมุมดีนะทำงานเหนื่อย รับใช้นายนะครับเหนื่อยเหนื่อยจนลืมพักผ่อนอันนี้ต้องระมัดระวังนะบางทีแบบโอ้ตั้งใจทำงานมากนะถ้าเกิดแบบไม่ได้ไปให้น้ำเกลือฉันก็ไม่หยุดที่โรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะอันนี้ต้องดูดูแลตัวเองหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นลักษณะที่มันสัมพันธ์การกินีมากๆเนี่ยหรือมีดาวอะไรที่มันตั้งรับไม่ดีอันเนี้ยเขาเรียกว่าเรื่องงานเนี่ยมีปัญหาที่ยุ่งยากนะครับแก้ไม่จบนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะให้ระมัดระวังแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะถูกคนนะครับเขาไม่ค่อยหวังดีเท่าไหร่นะครับเพราะมันไปสัมพันธ์กับดาวอังคารนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยพอพฤหัสที่เป็นการกินีมันกลายว่าเหมือนมีคนอิจฉาเรื่องงานหรือผลงานหรืออะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเรามีแผลหรือมีอะไรปุ๊บเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะนะครับเล่นงานเราเราก็ให้ระมัดระวังเนาะถ้าเรามีดาวพฤหัสเป็นการกินีแต่ไม่ต้องกลัวนะครับยังไงพฤหัสช่วยได้แน่นอนนะครับขอให้มีสติไว้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับนะอยู่ในราศีพฤษภนะหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเสวยฤกษ์ดีนะครับเขาเรียกว่าฤกษ์ภูมิปาโรเขาเรียกว่าฤกษ์แห่งความมั่นคงเป็นช่วงที่คุณนะครับชาวราศีสิงห์จะโชว์ศักยภาพความรู้ความสามารถได้เต็มคาราเบลเลยอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับแต่ระมัดระวังหน่อยนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่แปดที่เข้านวังพิษเท่านั้นเองนะครับช่วงนั้นก็ เขาเรียกว่าไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงแปดนะหลังจากนั้นทำได้เพราะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเราจะเข้านวังเอกนะครับนวังคุมโทษคุมภัยนะทำอะไรก็มีโอกาสสำเร็จนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง นะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับนะดาวหลายๆดวงเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานก็จริงนะครับนะนั่นหมายถึงว่าความทะยานอยากของเราหลายๆอย่างนะครับไปอยู่เรือนการแต่มันมันเสียตรงที่เจ้าเรือนเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยดันไปอยู่ในมุมไม่ดีนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ย ไปอยู่ในเรือนวินาศคำว่ากัมมะวินาศหมายถึงว่าถ้าคุณไม่มั่นใจนะครับว่าจะทำสิ่งนี้สำเร็จอย่ารับปาก นะถ้าทำอะไรไม่มั่นใจก็อาจจะให้คนอื่นทำหรือขอเป็นผู้ช่วยหรืออะไรประมาณนี้หรือถ้าทำอะไรยังไงให้มีหลักฐานเก็บไว้เพราะพิฉะนั้นแล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะนะครับถูกคนเล่นแร่แปรธาตุได้คนที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะไปวินาศแสดงว่าอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้เพราะว่ามันถึงตัวเรามันถึงอาทิตย์ที่เป็นตัวเรามันถึงดาวพุธนะครับที่เป็นเงินของเราด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าห้ามประมาทนะแล้วเกิดท่านใดเป็นสายประมาทในชีวิตเช่นชอบเล่นการพนันนะครับหรืออบายมุขอะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้หยุดก่อนนิ่งก่อนนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียหายหนักนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งระมัดระวังหน่อย นะฮะดาวเจ้าเรือนสหชะไปวินาศคำว่าสหชะไปวินาศเนี่ยแปลว่าได้รับความเสียหายจากคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะอาจจะมาเบียดเบียนในลักษณะต่างๆเนาะแล้วก็บางคนหนักหน่อยก็อาจจะถูกพวกมิจฉาชีพ call center นะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสังคมอาจจะทำให้คุณยุ่งยุ่งวุ่นได้ช่วงนี้นะครับบางคนก็ไม่มีเหตุผลมาวีนใส่เราอย่างเงี้ยบางคนก็ อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกเราหงุดหงิดอะไรประมาณนี้นะก็ต้องขอให้ใจเย็นนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะตกวินาศแล้วไปสัมพันธ์สหชะเนี่ยแค่คนมองหน้าก็มีเรื่องแล้ว แค่ขับรถนะครับไม่เปิดไฟเลี้ยวก็เอาแล้ว ตึงตังตึงตังกันแล้วนะครับให้ระมัดระวังหน่อยนะครับถ้าเกิดพลาดท่าเสียทีไปมันทำให้เราเสียเงินนะครับเพราะมันไปสัมพันธ์เรื่องของการเงินก็ถือว่าในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับดาวหลายๆอย่างไปอยู่ในเรือนกัมมะก็จริงนะครับแต่ว่า มันเหนื่อยหน่อยนะครับก็ ต้องต้องอย่าประมาทนะถ้าไม่ประมาทรอดไม่มีปัญหาอะไรนะครับเป็นแค่เดือนเดียวเนาะนะครับเดี๋ยวพอเดือนสิงหาก็จะกลับไปพังงาดเหมือนเดิมนะครับนะตอนนี้ดาวพระศุกร์นะฮะอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยหนึ่งถึงแปดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องตัดสินใจนะก็ตัดสินใจดีก็เฮงนะครับตัดสินใจ ไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับนะนะครับตอนที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยโอเคหนึ่งถึงแปดเนี่ยคือเขาอยู่ในเรือนของลาภผลอันนี้ไม่มีปัญหายังดีนะยังดีแต่หลังจากที่ดาวเข้าวินาศเนี่ยในช่วงของวันที่เก้านะเก้าไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ด อันนี้ไม่ดีแล้วนะไม่ดีแล้วนะครับระมัดระวังหน่อยเก้าถึงสิบเอ็ดเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจให้ดีนะครับเพราะเข้าฤกษ์เพชฌฆาตนะครับแล้วก็วันที่สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดเข้าราชาฤกษ์นะครับราชาฤกษ์เป็นฤกษ์ยิ่งใหญ่ฤกษ์หน้าใหญ่ในโต หรือชอบอะไรง่ายๆสะดวกอันเนี้ยระมัดระวังหน่อยนะจะพลาดท่าเพราะความเขาเรียกว่าความย่างใจนะฮะให้ระมัดระวังหน่อยแล้วก็ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดเข้าสมโนอ่ะนี้ดีหน่อยนะครับเป็นฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีนะครับก็เลิกไปวางนะแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเลยนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงการติดต่อคือวันที่ยี่สิบแปดนะถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยเข้านวางพิษและพิษสุนัขด้วยนะพิษสุนัขก็คือการขัดแย้งกันนั่นแหละให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรนะครับในราศีมังกรเราจะเรียกว่าภพอรินะครับ อริเนี่ยแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจไม่สบายใจเรื่องอะไรไม่สบายใจเรื่องต้องไปคอยใส่ใจคนอื่นนะครับเพราะไปอยู่ในเรือนของคู่ เขาเรียกว่าอริไปอยู่ในเรือนของปัตตนิก็แสดงว่าเราเองเนี่ยแคร์คู่นะอันนี้กรณีรักนะรักนะแคร์คู่โอ้ใส่ใจคู่คู่อยากได้อะไรก็สายเปย์อ่านะครับนะแต่สำหรับบางคนที่ไม่ได้เป็นเป็นเอ่อสายเอาใจนะกลายว่ามีคู่แล้วเหมือนมีศัตรูนะครับขัดไปทุกสิ่งทุกอย่างนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับและเสาเนี่ยเวลาเล็งลัคนาเนี่ยจะส่งผลให้เราเนี่ยคิดมากหรือวิตกกังวลมากจนเกินไปนะบางทีออกลูก คิดไปเองนะเลยส่งผลให้บางครั้งอาจจะเป็นลักษณะความเครียดความเครียดสะสมได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงว่าคู่เนี่ยอาจจะสร้างหนี้สร้างสินหรือความลำบากหรือความอึดอัดให้เราได้นะครับก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะดาวพระเสาร์นะครับถึงแม้ว่าจะ มาจากเรือนอลินะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้เข้านวางดีเขาเรียกว่าเข้านวางปลูกเอกนะก็เรื่องที่มันยุ่งยุ่งวุ่นเนี่ยมันก็จะทอนความลำบากลดน้อยไปอ่ะลดไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นหมายถึงว่าคุณก็นะครับเจอเรื่องอะไรถ้ามีสติก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับสามารถรอดได้นะครับเพราะว่าเข้านวางปลูกเอกแล้วก็นวางดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสติปัญญาอยู่แล้วนะถ้ามีสติไม่มีปัญหารอดนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระราหู ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกุมเราจะเรียกว่าภพปัตตนินะครับที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนนะครับคู่สัญญานะคู่ครองนะก็ไปตกมรณะเนาะเขาเรียกว่าปัตตนิมรณะก็คือ ระมัดระวังหน่อยแฟนอาจจะแบบ ใจอ่อนขี้สงสารนะครับหรือชอบช่วยเหลือคน นะครับก็เลยอาจจะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วอาจจะทำให้เรามีปัญหากันได้นะก็บอกแฟนนะครับว่า ถ้าจะช่วยเหลือใครหรืออะไรยังไงเนี่ยขออย่างนึงนะปรึกษากันก่อน นะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนมาขอยืมเงินอ่านะก็ตัดสินใจเองเลยอ่านะให้ปรึกษากันก่อนถ้าปรึกษากันเนี่ยอ่ะไม่มีปัญหานะครับนะอันนี้คือในกรณีที่รักกันปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีที่ไม่ได้รักกัน ปัตตนิมรณะนี่มันแปลว่าถึงขั้นเลิกลากันได้เลยนะครับนะถึงขั้นเลิกลากันได้เลยเพราะปัตตนิแปลว่าคู่ คู่ที่ทำให้มรณะคู่ที่ทำให้เสียอกเสียใจนะแต่ว่าจะเสียอกเสียใจเรื่องอะไรเนี่ยก็อยู่ที่ว่าพื้นดวงของแต่ละคนมีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการขยายแต่ภาพรวมเนี่ยหมายถึงว่าเราเองก็อาจจะไม่ได้ดังใจได้คู่ไม่ดังใจคนโสดก็มีเกณฑ์ที่เจอคนที่ ชอบ นะเขาเรียกว่าที่ใช่ <laughs> ไม่ชอบที่ชอบไม่ใช่อะไรประมาณนี้มันออกแนวแนวประมาณนี้นะครับแต่ที่แน่ๆเลยคือราหูตกภพมรณะเนี่ยจะใจอ่อนก็บอกแฟน หลักๆเลยว่าอย่าให้ใครหลอกก็แล้วกันประมาณนี้ดีที่สุดนะครับหรือบางคนก็อาจจะช่วงนี้แฟนอาจจะเจ็บออดๆแอดทำให้เราต้องดูแลก็ได้นะครับนะก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักหนามากเพราะว่าถึงแม้จะตกภพมรณะก็จริงนะครับแต่ว่ายังคงเข้านวางดีเขาเรียกว่าเข้านวางปุเอกนะครับนะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิ้นเดือนเลยอันนี้ก็ถือว่าดีคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับนะเอาละต่อไปนะครับพระเกศเนาะพระเกศเนี่ยอยู่ในเรือนของอลิก็ระมัดระวังนะครับหนี้สินนิดนึงนะครับดาวพระเกศเนี่ยเป็นดาวที่ เอ่อเขาเรียกเป็นดาวที่คอยกระตุ้นละกันถ้าไปอยู่ในเรือนดีก็กระตุ้นดีถ้าไปอยู่ในเรือนเสียก็กระตุ้นเสีย นะครับนั่นหมายถึงว่าพยายามอย่าก่อหนี้ก่อสินนะครับพยายามใช้เงินใช้ทองเท่าที่ตัวเองมีนะครับอย่าไปย่าใหญ่ในโตนะครับแล้วก็เอ่อเนื่องจากมันสัมพันธ์กับเรือนปัตตนิด้วยเพราะว่าเกตเนี่ยจะตามเสาไปอย่างนี้เนาะนะซึ่งไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยนั่นหมายถึงว่า เรื่องคู่สัญญาก็นะครับต้องระมัดระวังมากๆเพราะเราเองก็มีเกณฑ์ที่จะพลาดท่าเสียทีเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาเพราะดาวพุธก็อยู่ในเรือนของวินาศตัวก็อยู่ในเรือนของวินาศทำให้ตัวเองประมาทนะดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนของวินาศก็เลยบางทีเป็นลักษณะแบบพูดให้แบบเสียใจหรืออะไรประมาณนี้แล้วแล้วทำให้เราเกรงอกเกรงใจเนี่ยมันอาจจะพลาดพลาดหรือ หรือทำให้เราเสียเสียแบบว่าเสียหายได้เนาะอันนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ